เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกมโฮยอนหรือ Blade and Soul Hero กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งกำลังจะเปิดตัวให้เราได้เล่นกันเนี่ยในวันที่ 24 กันยายนนี้เลยแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับผมเกมก็จะเปิดให้เราได้เล่นกันแล้ว แต่ก็ยังมีหลายคนเนี่ยยังไม่รู้นะว่าควรที่จะหาตัวละครตัวไหน ที่มันแจ่มๆแล้วสามารถเคลียร์คอนเทนต์ไปได้ไกลในช่วงแรกนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของ 5 ตัวละครสุดตึงนะครับที่ตอนเกมเปิดเนี่ยต้องรีหามาให้ได้นะอย่างน้อยสักประมาณ 1-2 ตัวแล้วกันนะครับผมเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เคลียร์คอนเทนต์ได้ไวด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถอะไรกันบ้าง แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำไลน์ซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม Blade and Soul Hero กับทาง r i s y Card เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ มาเริ่มกันในส่วนของตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกเนี่ยผมยกให้ทางฝั่งของมูชินสายธาตุมืดนะครับ ที่เป็นการโจมตีระยะใกล้เป็นตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมทำไมถึงเป็นตัวนี้ด้วยความสามารถของมูชินนะครับอย่าง skill แรกเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูบริเวณโดยรอบใช่ไหมแล้วก็จะเพิ่มโอกาสให้เราเนี่ยมีติด critical เยอะขึ้นด้วยนะครับความเสียหายที่สร้างอยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,467 นะอันนี้คือเป็น base พื้นฐานการอัพ skill อะไรพวกนี้ตันแล้วนะครับถือว่าแรงมากๆแล้วความเสียหายที่ติดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ 180 ด้วย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับยังมีสถานะ trip หรือว่าสถานะที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติด CC หรือก็คือล้มลงไม่สามารถที่จะวิ่ง หรือการ dash หลบอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับเป็นระยะเวลา 3 วินาที แต่ว่ามีโอกาสแค่ประมาณ 64% เท่านั้น แล้วยังมีในส่วนของ skill นี้ด้วยนะครับ skill นี้ก็จะเป็นการดูดซับความมืดนะครับผมเป็นการเพิ่มธาตุความมืดนั่นแหละทำให้เราเนี่ยโจมตีแรงขึ้นบวกไปสูงสุดเนี่ย 4% นะครับแต่ stack ได้อยู่ประมาณ 5 stack นะแถมมีติด critical อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ skill ค่อนข้างโดดเด่นมากๆส่วน skill อื่นเนี่ยก็เป็นการโจมตีทั่วไปจะมี skill พิเศษก็คือ skill นี้ skill นี้เนี่ยรู้สึกเหมือนจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยสร้างความเสียหายได้แรงมากขึ้น แล้วก็เป็นการโจมตีแบบเป็นหมัดด้วย ยังมีในส่วนของตัว point ตรงนี้ด้วยนะครับที่จะสร้าง damage ได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 39% แต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอนะครับ skill เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากการโจมตีพื้นฐานเป็นระยะไกลแทนนะครับจากที่เราปกติเนี่ยเป็นตัวตีใกล้อยู่แล้ว มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวตีไกลแทน แล้วก็จะเพิ่มการโจมตีขึ้นอยู่ที่ประมาณ 10% ด้วยนะครับถือว่าแรงมากๆเลยสำหรับตัวนี้ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของความเสียหายพิเศษด้วย อันนี้คือใช้แค่ครั้งเดียวนะ ทุกๆ 30 วินะครับ มันก็จะกดใช้ได้ใหม่อีก และส่วน skill สุดท้ายนะครับ skill นี้ก็จะเป็น skill buff พอเวลาเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยจะสร้างความเสียหายแรงขึ้นอยู่ที่ประมาณ 38% ของการโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับในรัศมีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 เมตร ก็รอบๆตัวเรานั่นแหละ แล้วลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงด้วย 9% หลักๆแล้วคนที่เล่น MMO นะครับผมที่เป็นตัวละครมูชินเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการทำให้ศัตรูล้มด้วย skill แรกแล้วก็ตีไกลได้ และแถมยังสามารถลดความเร็วการเคลื่อนที่ได้นะครับ skill หลักๆที่ตัวมูชินใช้เนี่ยก็จะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของทางฝั่ง turn-based กันบ้างนะครับ turn-based ตัวมูชินถามว่าเป็นตัวที่น่าใช้ไหม อย่าง skill หลายๆ skill ของมูชินเนี่ยเน้นในเรื่องของการโจมตีหมู่หรือว่าโจมตีแบบ 2 ตัวขึ้นไปเยอะนะครับ อย่างเช่น skill แรก skill เนี้ย skill นี้เนี่ยก็จะเป็น skill ที่ทำ damage ได้เยอะมากๆนะครับ ประมาณ 5,095 นี่คือเป็น base DMG เลย แล้วก็สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะด้วยอยู่ที่ประมาณ1 turn นะครับ อันนี้คือมันเป็น skill ที่ตีประมาณ 3 ตัวนะ จากที่ดูวิดีโอเนี่ยตีได้ 3 ตัวแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ด้วยนะครับ แต่ว่าโอกาสติดเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 52%เท่านั้น ส่วน skill ที่2เนี่ยก็จะเป็น skill การทำ damage เหมือนกันนะครับ skill พวกนี้เราสามารถกดใช้งานได้ ไม่ต้องรอในส่วนของการเก็บ ulti หรืออะไรเลย แล้วเป็น damage แบบหมู่ด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างแรงมากๆเลยนะ แถมมี debuff ให้ด้วยนะเนี่ย อันนี้คือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยของพวกตัวละครสาย debuff นะครับ ยังไงก็เก็บตัวละครที่มันเน้น skill หมู่ไว้เยอะๆ น่าจะดีในช่วงแรก รวมถึง skill นี้นะครับที่เป็น skill ulti เนี่ย skill เนี่ยก็จะได้ในส่วนของพวก bonus turn ด้วยนะ ในกรณีที่เราเนี่ยต้องการที่จะให้ตัวเนี้ยทำ damage อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะมี passive ที่เป็น bonus turn ให้กับเราด้วย รวมถึง passive นี้ด้วยนะครับผมที่จะเป็นการเพิ่มการโจมตีการป้องกัน แล้วก็ HP เนี่ยเพิ่มขึ้น 20%ทั้งหมดเลย เราไม่สามารถที่จะลบ buff ตรงนี้ออกได้ด้วยนะครับ และตัวต่อไปนะครับผมก็คือทางฝั่งของเซฮวาหรือธาตุไฟสายตีใกล้อีกแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยความสามารถค่อนข้างโดดเด่น แล้วผมก็ชอบอยู่หน่อยๆด้วยนะครับผม ด้วยความสามารถของเซฮวาเนี่ยคือเน้น damage ธาตุไฟหนักๆเลย แล้วก็แถมเพิ่มความเสียหายแบบพิเศษด้วยนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า extra damage นั่นแหละ แล้วก็จะมีตัวพลัง Phoenix หรือว่า Energy of Phoenix ด้วยที่จะสามารถรีเลือดขึ้นมาจากการโจมตีของเรานะครับ ยิ่งเราทำ damage มากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะ recover มาให้สูงสุดเนี่ยประมาณ 13%จากค่า damage ที่เราทำได้ด้วยนะครับผม แล้วในส่วนที่สำคัญก็คือ Fire Burst อันนี้แหละครับน่าสนใจมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มการโจมตี 15%แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยอีก 15%ด้วย แล้วเมื่อโจมตีเนี่ยจะดูดสถานะไฟหรือว่าดูดเปอร์เซ็นต์ damage เพิ่มขึ้นมานะครับของเป้าหมายเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 3 กอง และการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น 5%ตามสัดส่วนที่ดูดด้วย หลักๆเลยเท่าที่ลองอ่านมานะครับ เหมือนจะเป็นการดูด damage จากฝั่งศัตรูนะ แต่ว่าสูงสุดมันจะอยู่ที่ประมาณ7 stack นะครับ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ผมคิดว่า damage ที่ทำได้เนี่ยถือว่าค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับสำหรับ skill พิเศษของตัวเซฮวานะ ส่วน skill อื่นเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแบบทั่วๆไปนะครับ melee attack บวก 23% skill นี้เนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็นการสร้างความเสียหายแบบต่อเนื่องนะครับผมเหมือนเอานกไปจิกนั่นแหละ แล้วก็ความเสียหายที่ทำได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 69.7% นะครับของทุกการโจมตีแล้วก็ จะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีพื้นฐานไปด้วยอีกประมาณ 20%นั่นเอง แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือ skill นี้นะครับ skill นี้เนี่ยเป็น skill effect ที่มีโอกาสอยู่ที่ประมาณ 44%นะครับที่จะสร้างผลหรือว่าสถานะไฟในสถานะนี้นะครับที่เป็นการดูด damage 20%นะครับตรงเนี้ยให้กับเป้าหมายเป็นเวลา 10 วินาทีในการโจมตีด้วยนะครับและสิ่งที่สำคัญของเซฮวาอีก skill หนึ่งเนี่ยก็คือ skill นี้นะครับ skill นี้จะเป็นการเปิดใช้งานพลังนกอมตะ นกอมตะเนี่ยจะช่วยลบล้าง debuff ทั้งหมดแล้วก็ฟื้นฟูเลือดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 88.2%นะครับแถมยังสร้างความเสียหายได้ถึง 100%ของพลังโจมตีผู้ร่ายด้วยนะ ในกรณีนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนจะมีระยะอยู่นะอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรไม่เกินนั้นนะครับแล้วทำให้ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยติดสถานะผลักออกไปด้วยนะครับถือว่าเป็น skill ป้องกันอีก skill หนึ่งที่เราเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในกรณีที่ไม่มี support นะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill turn-based กันบ้างดีกว่านะครับ skill นี้เนี่ยความสามารถก็คือเป็นการโจมตีศัตรูแล้วก็ลดการป้องกันด้วยหลักๆ คือโดน 3 ตัวนะครับเมื่อทำคะแนนติด critical หรือว่าตีติด critical เนี่ยจะได้สถานะนกฟินิกซ์แห่งความโลภไปด้วย ก็คือการโจมตีแล้วก็การป้องกันเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 20%แทนนะครับผมในส่วนของ MMO เนี่ยจะเป็นความเร็วใช่ไหมแต่นี่คือป้องกันเพิ่มขึ้น แล้วก็ดูดซับสถานะไฟจากเป้าหมายได้สูงสุด 3 กองนะครับแล้วก็การโจมตีแล้วก็การป้องกันเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นหลักๆเลยก็คือ 25%ในส่วนของ skill ที่2เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแบบ damage pure ๆเลยนะครับผมโดนจังๆเลยประมาณ 3-4 ตัวแล้วครับหลักๆเผลอๆก็ damage หมู่ด้วยนะ skill นี้ และ skill สุดท้ายนะครับเป็น skill ulti ที่ผมค่อนข้างชื่นชอบมากๆ เพราะ skill นี้เนี่ยสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ silent หรือว่าสถานะเงียบได้นะครับผมไม่สามารถที่จะใช้ skill ใน turn นั้นๆได้ แต่โอกาสติดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 60% นะครับถ้าจำไม่ผิดนะแล้วมีโอกาส 50%ที่ติดสถานะแยกตัวด้วยนะครับก็คือก็จะลดค่าการโจมตีของฝั่งศัตรูลงด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณ 50%เลย แถมยังใช้ Joint Attack เนี่ยไม่ได้ด้วย ก็คือการกด combo ต่อเนื่องนั่นแหละครับ มาต่อกันในส่วนของตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะยกทางฝั่งของสายพิษมาให้ นั่นก็คือโซมยองนะครับผม ตัวนี้นี่อ่านชื่อยากมากๆเลย ตัวโซมยองเนี่ยมีความสามารถอะไรกันบ้าง ผมค่อนข้างชอบเลยนะ ใครที่ชอบในส่วนของตัวสถานะ DoT หรือว่าสายพิษเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยคือจะเป็นการโจมตี damage แบบเต็มๆเลยโดยรอบนะครับผม สร้างความเสียหายหนักหน่วงมากๆอยู่ที่ประมาณ 1,507 แล้วก็จะมีความเสียหายแบบเป็นเปอร์เซ็นต์อีกประมาณ 180 นะครับ แต่สิ่งที่ได้จากตรงเนี้ยก็คือในส่วนของสถานะพิษ จะเป็นการสร้างหรือว่าเราเนี่ยได้ HP 0.7% เรื่อยๆนะครับ สูงสุดเนี่ยประมาณ 6 stack แล้วก็ความเสียหายต่อ stack เนี่ยจะไม่เกิน 25%ของการโจมตีเราด้วยนะ แต่ว่ามันจะอยู่ได้สักประมาณ 10 วินาทีนะครับ อันนี้คือเป็นสถานะพิษที่เราเนี่ยสามารถทำได้ ก็คือเพิ่มพิษไปเรื่อยๆ จะได้ damage อีกประมาณ 63%แต่สิ่งที่ผมชอบก็คือเรื่องของ Chain Effect นี่แหละครับ แต่น่าเสียดายที่ตัวนี้ยังไม่มีนะ คือมันจะทำการระเบิดศพหรือว่าการติดสถานะ DoT นั่นแหละครับ เพิ่ม DoT ของเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ 30% ตลอดระยะเวลาที่กำหนด และนอกจากนี้เนี่ยหากศัตรูหรือว่าตัวเป้าหมายของเราเนี่ยตุเย่ไปนะครับหรือถูกโจมตีด้วยความสามารถของสมาชิกอื่นในปาร์ตี้หรือว่าเพื่อนร่วมทีมเรานั่นแหละ ก็จะเป็นการระเบิดความเสียหายเพิ่มไปอีกประมาณ 136% ของพลังโจมตีด้วยนะครับผมถือว่าค่อนข้างรุนแรงมากๆ แล้วก็ยังมี skill นี้เพิ่มมาอีกนะ ซึ่ง skill นี้เนี่ยติดสถานะผลักได้เลยนะครับ 100% แล้วมีโอกาส 40% ที่จะติดสถานะพิษอีกเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับผม แต่สิ่งที่น่าสนใจของตัวซัมมยองเนี่ยอีกหนึ่ง skill ก็คือ skill นี้ skill นี้ก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีพื้นฐานเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรเข็มพิษโซ่ จะเปลี่ยนจากการโจมตีพื้นฐานให้เป็นการโจมตีแบบต่อเนื่อง แล้วก็จะสะท้อนไปมาระหว่างศัตรูด้วยนะภายในระยะ 4 เมตรนะครับใกล้ๆตัวเราเนี่ยแหละ แล้วก็จะสามารถโจมตีเป้าหมายเนี่ยได้สูงสุด 4 คนด้วยกันนะครับผมและต่อไปเนี่ยก็คือ skill ของ turn-based นะครับ skill ของ turn-based ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษจากแถวหลังนะเป็นการแบบว่าปาตัวล่มที่มันบินได้ออกไปนะครับโอกาส 80% เลย ติดอยู่ประมาณ2 turn นะครับสำหรับ skill นี้นะอันนี้คือแบบยังไงก็ติดแน่ๆครับ80 นี่ถือว่าเยอะมากๆแล้ว แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือ skill ที่2 skill นี้ก็จะเป็นการโจมตีทั้งหมดเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าเหมือนฝนพิษอะปล่อยลงไปให้กับเป้าหมาย แล้วก็จะได้ในส่วนของการเพิ่มพิษด้วยนะครับ ความเสียหายของพิษเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 30% ถือว่าค่อนข้างแรงมากๆนะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็คือมังกรพ่นพิษนั่นเอง ในส่วนของมังกรพ่นพิษเนี่ยก็จะได้ความแรงเลยนะครับผมเต็มๆแล้วสามารถบล็อกการรักษาหรือว่าไม่ให้ศัตรูเนี่ย heal ได้ด้วยเป็นเวลา2 turn นะครับ อันนี้คือโดนทั้งตี้เลยนะครับผม แล้วก็เพิ่มระยะเวลา debuff เนี่ยออกไปอีกเป็นเวลา3 turn นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้ใช้งานในกรณีที่ศัตรูเนี่ยแข็งๆได้เลยนะ เข้ามาสู่ตัวที่ 4 กันแล้วนะครับ ตัวที่ 4 เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ผมเนี่ยเอาไว้เล่นในเซิร์ฟ global ด้วยนะครับผม นั่นก็คือทางฝั่งของอินแลงนั่นเองนะครับ ตัวอินแลงตัวนี้เนี่ยมีความสามารถอะไรกันบ้าง คือตัวเนี้ยเป็นตัวสายฟ้าที่น่าจะใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่า skill แรกเนี่ยเป็นการสร้างความเสียหายแบบทั้งความเร็ว แล้วก็การโจมตีที่หนักหน่วงมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,599 เป็น base นะ แล้วมีโอกาสอยู่ที่ประมาณ 64% ที่จะติดสถานะ trip หรือว่าสถานะที่ไม่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยขยับไปไหนได้นะครับผม แถมยังมีสายล่อฟ้าหรือ Lightning เนี่ยให้ด้วยนะครับ ก็คือสร้างความเสียหาย 96% ของพลังโจมตีผู้ร่ายก็คือตัวเรานั่นแหละ แล้วก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ 38.4%แก่ศัตรูที่อยู่ในรัศมีทั้งหมด 3 เมตรรอบๆนะครับ เหมือนปล่อยสายฟ้าร่วงลงมานะ แต่ว่ามันต้องเก็บ stack นิดนึงนะครับผม ซึ่ง stack เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม damage ที่ได้รับ 2%และต้านทานการโจมตี critical อีก 2%ด้วยนะครับ สูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 stack ด้วยความที่ตัวละครตัวเนี้ยถ้าเกิดเอาไปยืนคู่แท้งเนี่ยแทบไม่ต้องใช้ sup เลยนะครับ เพราะว่ามันติดโล่ขึ้นโล่เรื่อยๆ อย่าง skill ที่ 2 skill นี้ก็เหมือนกันนะครับ skill เนี้ยก็คือถ้าเกิดโจมตีติด critical ก็จะติดสถานะ Lightning ทันทีเลย เหมือนเป็นการสร้างความเสียหาย 78%ให้กับศัตรูในรัศมีทั้งหมด 3 เมตร แล้วก็ลด cooldown ความสามารถนี้ลงด้วยอีกประมาณ 5% ด้วยนะครับผมหลักๆเลยคือตัวนี้ต้องบิวเรื่องของสาย critical หนักๆเลยนะครับทำให้ติด critical บ่อยขึ้นเพราะมันใช้ skill สายฟ้าได้ดีมากๆและถี่ด้วยนะ แถมยังมี skill พิเศษก็คือ God of Lightning หรือการแปลงร่างเป็นซุนหงอคงด้วยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันแต่มันคล้ายๆกันเลยนะด้วยความที่มีการแปลงร่างตรงเนี้ย 20 วินาทีเนี่ยจะทำให้เพิ่มการโจมตี 13.3% ของพลังโจมตีแล้วก็ critical อีก 28.5% เอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถใส่ debuff ให้ตัวนี้ได้นะครับทีนี้มาดูทางฝั่งของ skill turn-based กันบ้างดีกว่านะครับของอินแรงเนี่ยความสามารถก็คือจะเพิ่มในเรื่องของสายล่อฟ้านั่นแหละครับอย่างเช่น skill เนี้ยเป็น skill พิเศษเลยที่จะทำ damage ได้แรงมากๆอยู่ที่ประมาณ 5,568% นะครับเป็นการโจมตีแบบ 2 ครั้งอะนะถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วยังติดสายล่อฟ้าอีกซึ่งสายล่อฟ้าเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มอีก 210% ของพลังโจมตีผู้ไล่นะครับผมส่วน skill ที่2 skill นี้นะครับผมก็จะเป็นการทำ damage แบบแถวหน้าหรือว่าแถวหลังก็ได้ทั้งหมดเนี่ย3ตัวด้วยกันและมีโอกาสประมาณ 80% ที่จะเกิดไฟฟ้าช็อตเป็น 2 กองนะครับสุดท้ายนะครับก็คือ skill ulti skill นี้ก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายจากสายฟ้าเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 35% โอกาสตี critical อีกประมาณ 25% นะครับไม่สามารถใช้ debuff ลบออกได้แล้วก็มีโอกาส 70% ที่จะติดสถานะไฟฟ้าช็อตด้วยนะครับสำหรับ skill นี้นะและตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวที่ 5 ที่มีชื่อว่านักซันของทีมธาตุน้ำแข็งหรือว่าธาตุน้ำนั่นเองนะครับเป็นสายตีใกล้นะนักซันเนี่ยความสามารถของเขานี่ค่อนข้างเดือดเลยนะครับผมเป็นการโจมตีศัตรูบริเวณโดยรอบแล้วก็จะเพิ่ม damage พิเศษเป็นประเภท damage ที่เรียกว่า Frost Zone หรือว่าน้ำแข็งนั่นแหละครับผมออกมารอบๆเป้าหมายแล้วก็จะทำ damage รุนแรงมากขึ้นซึ่ง Frost Zone ตรงนี้ความสามารถคืออะไรก็คือมีโอกาส 70% ที่จะติดสถานะน้ำแข็งเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับนอกจากนี้เนี่ยเกจ dash ทั้งหมดจะถูกลบออกในโซน Frost หมดเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราติดสถานะน้ำแข็งปุ๊บเนี่ยเราจะ dash หนีไม่ได้เลยนะครับต้องเดินออกเท่านั้นแล้วเดินช้าเดินหนืดด้วยแถมยังฟื้นฟูเลือดเนี่ยไม่ได้ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือจะสร้างความเสียหาย 73.2% ของการโจมตีผู้ไล่ต่อศัตรูที่อยู่ในสถานะ Frost ทั้งหมดนะครับแล้วก็ skill นี้เป็น skill Critical Hit นะครับผมใครสาย Critical ใช้ตัวนักซันได้เลยต่อไปอีก skill หนึ่งก็คือ skill นี้ skill นี้จะเป็นการสร้างความเสียหายโดยรอบเหมือนกันแล้วก็ทำให้ติดสถานะ Frost Rapid นะครับไอ้ Frost Rapid เนี่ยคือสร้างสถานะดึงก็คือให้ศัตรูที่อยู่ในระยะ 5 เมตรตรงนี้นะครับเข้ามาอยู่ในเขตน้ำแข็งของเขาหรือว่า Frost Zone นั่นแหละแล้วมีโอกาส 100% ที่จะสร้างสถานะตรงเนี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากผ่านไป 2 วินาทีแล้วแถมยังมี skill ในการลด cooldown ด้วยนะเหมือนกับตัวอินแรงเลยนะครับผมใช้ได้ทั้งคู่เลย skill เนี้ยและสุดท้ายนะครับเป็นมังกรน้ำแข็งตัวมังกรน้ำแข็งเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของ HP 25% นะครับแล้วสะท้อนความเสียหายออกไป 38% ตลอดระยะเวลาที่กำหนด นอกจากนี้ทำให้ศัตรูติดสถานะ Frost เป็นเวลา 10 วินาทีเมื่อถูกโจมตีด้วยนะครับ ในส่วนของสกิล turn-based ของนักซันเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อย่างสกิลเนี่ยสกิลลูบเท้าลูบตีนเนี่ยแหละครับผมจะเป็นการสร้างความเสียหายแบบหนักหน่วงมากๆ แล้วมีโอกาส 40%ที่จะติดสถานะ bonus turn ด้วยก็คือสามารถโจมตีซ้ำได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็อีก 70%ที่จะเพิ่มในเรื่องของสถานะน้ำแข็งด้วยนะครับ ส่วนสกิลที่2เนี่ยก็จะเป็นสกิลในการดื่มเหล้าแล้วก็พ่นออกมานะครับ เป็นสถานะน้ำมีโอกาส 80%ที่จะติดสถานะ Frost ด้วยเป็นเวลา 2 turn ด้วยกันนะครับ เป็นสกิลหมู่นะ สุดท้ายก็คือสกิลนี้นะครับ สกิลนี้ก็จะเป็นสกิล ulti นั่นเอง สกิล ulti เนี่ยก็คือโจมตีศัตรูและลดพลังป้องกัน และเพิ่มพลังการโจมตีของเรา แล้วจะติดสถานะ Frost ด้วยนะครับผม สร้างความเสียหายรวมๆแล้วก็ 7,681 แต้ม จากการโจมตีประมาณ 5 ครั้งด้วยกันนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยมีการป้องกันลดลง 30%เป็นเวลา 2 turn ด้วย แล้วติด Frost Zone Frost Zone ก็คือทุกครั้งที่ใช้สกิลเนี่ยจะมีโอกาสติดแข็ง 84%เป็นเวลา 2 turn ด้วยนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังรอเกมนี้อยู่เนี่ยแล้วยังไม่รู้ว่าจะดูใครดีนะครับ ผมกำลังจะเตรียมไลฟ์ตั้งแต่เกมเปิดเลยนะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยอย่าลืมแวะเข้ามาดูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ